Multi-function Desk Lamp และ Wireless Charge โคมไฟ Wireless Charger จะดีกว่าไหมถ้าเรามีโคมไฟที่สามารถบอกอุณหภูมิได้ บอกวัน บอกเดือน แล้วก็สามารถใช้เป็นโคมไฟอ่านหนังสือในช่วงเวลากลางคืนได้ด้วยนะคะ โคมไฟ Wireless Charger สามารถเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ และยังสามารถเป็นโคมไฟที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง 3 แสงด้วยกันค่ะ รวมไปถึงยังมีช่อง USB output เพื่อชาร์จอุปกรณ์อื่นด้วยค่ะ และโคมไฟนี้ก็ยังสามารถบอกอุณหภูมิ บอกเวลา บอกวัน บอกเดือน และยังสามารถตั้งปลุกได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแรกค่ะ เป็นฟังก์ชันโคมไฟ สังเกตได้ว่าจะเห็นปุ่มเปิดปิดบริเวณด้านนี้ค่ะ เพียงแค่กดเบาๆ1ทีค่ะ และแสงของเราก็จะเริ่มทำงานนะคะ แสงสามารถเปลี่ยนได้ถึง 3 แสงด้วยกันค่ะ เพียงแค่กดตรงตัว M ด้านนี้นะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแสงอีกก็แค่กดซ้ำอีกค่ะ และแสงสามารถปรับระดับความสว่างได้มากถึง 5 ระดับด้วยกัน เพียงแค่กดปุ่มขึ้นแล้วก็ลงด้านนี้นะคะ ถ้าเราต้องการปรับระดับลงเราแค่กดปุ่มลงค่ะ ถ้าเราต้องการปรับระดับแสงขึ้นเราแค่กดปุ่มขึ้น แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และสังเกตได้ว่าหน้าจอของเราเนี่ยสามารถเปิดแสงได้ด้วยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดค้างไว้ 1-2 วินาทีค่ะ และหากเราต้องการจะปิดหน้าจอ ก็แค่กดค้างไว้อีก 1-2 วินาที แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และหัวโคมไฟสามารถปรับซ้ายขวาได้ถึง 180 องศานะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางซ้ายแบบนี้ หรือว่าจะหันไปทางขวาแบบนี้ หรือจะเอาขึ้นด้านบนก็ได้ค่ะ สำหรับฟังก์ชันที่ 2 Wireless Charger เพียงแค่เรานำโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless Charger มาวางได้เลยค่ะ และสังเกตได้ว่าจะมีไฟสีเขียวขึ้นแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับฟังก์ชันที่ 3 นาฬิกา เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันเลยนะคะ สังเกตบริเวณด้านหลังนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มค่ะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ปุ่มตัว M ปุ่มตัว S ลูกศรขึ้น แล้วก็ลูกศรลงค่ะ ซึ่งปุ่มตัว M เนี่ยเขาเรียกกันว่าโหมด Key นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมด Time แล้วก็โหมด Alarm ค่ะ โดยที่เราจะเริ่มต้นที่โหมด Time ก่อนนะคะ กดปุ่มตัว M ด้านหลังค่ะ เพื่อเลือกโหมดที่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือ Alarm ไม่ใช่ก็เปลี่ยนเป็นโหมด Time ค่ะ จากนั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชั่วโมงและนาทีก็สามารถกดปุ่มตัว S ค่ะ เริ่มต้นที่ชั่วโมงกันก่อนได้เลย โดยที่ตอนนี้เดี๋ยวจะตั้งเป็นเวลา 11:30 นะคะ เราก็ทำการกดปุ่มขึ้นค่ะ และถ้าเราเปลี่ยนชั่วโมงเสร็จแล้วไปเปลี่ยนนาทีเพียงแค่กดปุ่ม S ซ้ำนะคะ และเราเลือก 30 ค่ะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม S ซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นการเลือกปีนะคะ โดยที่เราจะเลือกเป็นปี 2021 ค่ะ เพียงแค่กดปุ่มลูกศรขึ้น ไปจนถึงปี 2021 เลยนะคะ และจากนั้นค่ะเราก็กดปุ่ม S อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเปลี่ยนไปตั้งค่าเดือนค่ะ ต่อไปเราจะเลือกเป็นเดือน 5 เราแค่กดปุ่มลูกศรขึ้นเช่นเดิมค่ะ และกด S อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปตั้งวันค่ะ เราจะเลือกเป็นวันที่ 5 นะคะ เพียงแค่กดปุ่มลูกศรลงค่ะ และสังเกตไหมคะว่าตัววันจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ตามสิ่งที่เราเลือกไว้ไม่ว่าจะเป็นปีเดือน วันเขาก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติค่ะ เมื่อเราพอใจแล้วก็กดปุ่มตัว M ได้เลยนะคะ เป็นการตั้งค่าเสร็จสิ้นค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าโหมด alarm ค่ะ หรือโหมดนาฬิกาปลุกนะคะ ซึ่งเรากดปุ่ม M ด้านหลังก่อนค่ะ 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดให้เป็นโหมด alarm ค่ะ จากนั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชั่วโมง ให้กดปุ่มตัว S ค่ะ เพื่อเลือกชั่วโมงที่เราต้องการ ซึ่งก็จะตั้งค่าเป็น 11.55 นะคะ เลือกลูกศรขึ้นเพื่อให้เป็นเลข 11 ค่ะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม S เพื่อเปลี่ยนนาทีนะคะ และเราเลือกไปที่เลข 55 เลยค่ะ โดยการกดปุ่มลูกศรขึ้น เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้กดปุ่ม S อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อทำการตั้งค่า snooze นะคะ snooze คือการตั้งค่าปลุกซ้ำตามนาทีที่เราเลือกค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะลดมาที่ 5 นาที ก็กดปุ่มลูกศรลง เพื่อเป็นการปลุกซ้ำอีก 5 นาทีข้างหน้าค่ะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม S อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อทำการเลือกเสียงนาฬิกาปลุกโดยการเลื่อนลูกศรขึ้นและลงนะคะ โดยที่โหมดเสียงจะมีให้เลือกถึง 9 เสียงด้วยกันค่ะ เราก็สามารถฟังเสียงเลือกไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราพอใจแล้วให้กดปุ่ม M เพื่อเริ่มต้นการใช้งานได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงก็ได้เพื่อเป็นการเริ่มต้นนาฬิกาปลุกนะคะ ถ้าเราต้องการเปิดโหมด snooze ให้กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเราจะเห็นกับโหมด snooze ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ และนาฬิกาปลุกจะทำงานเป็นระยะเวลา 1 นาที พร้อมเปิดไฟโคมไฟ เพื่อเป็นการปลุกเราให้ตื่นขึ้นค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการจะปิดนาฬิกาปลุกให้เรากดปุ่มปิดแบบนี้เบาๆค่ะ และถ้าเราต้องการจะปิดไฟด้วย ก็ให้กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ และถ้าเราต้องการจะปิดไฟหน้าจอแสดงผลของเรา ก็ให้กดค้าง 1-2 วินาทีค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีถ้าใครต้องการใช้ฟังก์ชันโคมไฟและ Wireless Charger ค่ะ ต้องเสียบปลั๊กไฟตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าท่านใดที่บอกว่าต้องการใช้งานแค่นาฬิกาค่ะ คุณสามารถใส่ฐานด้านหลังได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟค่ะ ข้อควรระวัง 1. ห้ามโดนน้ำ 2. ห้ามตก หล่นหรือว่ากระแทกนะคะ การรับประกันสินค้าของเรารับประกันให้นาน 1 ปี หากใครมีข้อสงสัยหรือคำถาม หรือต้องการจะเคลมสินค้าให้ติดต่อที่ ogga-idea ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ